ครับสวัสดีครับก็เช้าวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าครับเดือนสิบสองครับใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับนะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องใครที่ขับรถกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ง่วงไม่ขับเมาไม่ขับครับบางคนก็กลับกลางวันบ้างบางคนก็กลับกลางคืนบ้างครับ แล้วแต่คนเลยครับนะ ว่าจะชอบกลับตอนไหนครับนะแต่อุบัติเหตุมันก็ไม่ได้บอกนะครับแต่เราต้อง save ตัวเองก่อนเลยนะครับนะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็คนที่ เพื่อนร่วมทางแล้วก็คนที่ไปกับเราด้วยนะครับนะโอเคครับ ก็จะมาสรุปผลฟุตบอลวีโว่กันก่อนนะครับนะก็ไปที่ คู่แรกเลยนะครับ ก็ประจวบครับก็แพ้กับบุรีรัมย์ครับหนึ่งประตูต่อสองครับชลบุรีก็เจ้ากับ ทรูแบงคอกไปครับศูนย์ศูนย์ครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับ บีจีปทุมก็เจ้าไหมครับเจ้ากับเชียงรายครับสองสองครับ ต่อไปก็ไปที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมีกันสองคู่ครับ ไบรตันครับก็ถล่มสเปอร์ไปครับสี่สองเลยนะครับนะแล้วก็คู่ต่อมาเลยนะครับ อาร์เซนอลครับก็แพ้ให้กับอาร์เซเวสต์แฮมครับศูนย์สองครับดอนดอนนะครับนะนี่ครับ ก็ตามนี้เลยนะครับนะก็อาร์เซนอลก็อยู่อันดับสองเหมือนเดิมนะครับนะนี่ครับ ก็แต้มกันไม่ห่างครับตามการละทีม ตามกันละแต้มสองแต้มนะครับนะอันดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับแต่แมนซี่นะมีโปรแกรมตกค้างอีกหนึ่งนัดนะครับนะนี่ครับถ้าเกิดชนะมาก็จะแซงอาร์เซนอลขึ้นเป็นอันดับสองแล้วนะครับนะนี่ครับ ก็จะเตะทีก็วันที่สามเอ็ดกับวันที่หนึ่งครับนะสิ้นปีพอดีเลยนะครับนะนี่ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ แจ๋ว